ประเด็นต่อมาเนี่ยถามว่ามันทำไมใช้กระบวนการแบบนี้
อืม
เอาละผมเชื่อว่าคนที่เขาคิดเนี่ย เขาคงพยายามหานวัตกรรมอะไรขึ้นมาใหม่ๆที่มันลบข้อกล่าวหามาในอดีตทั้งสิ้น
อืม ข้อกล่าวหาคือ สภาผัวเมียเหรอหรือเรื่องอะไร
ก็ได้อ่ะคุณลองพูดมาข้อกล่าวหาสภาผัวเมียปรสิตทหารเกณฑ์
<laughs> ฮะ อืม
นะสภาทาส
ครับ
เขาต้องการลบเรื่องพวกนี้
อืม
เอางี้ผมลองให้คุณตะลองนึกภาพถ้าเราเป็นการเลือกตั้งสววันนี้
ครับ
โดยเป็นการเลือกตั้งเหมือนสสเนี่ย
ครับ
เลือกตั้ง
อืม
จะจังหวัดละกี่คนก็เอาสองร้อยหารเอา
อืม
นะฮะ คุณเชื่อไหม สิ่งที่เห็นจะเห็นสว สังสวพรรค
ครับ
ก้าวไกล
อืมสวสีส้ม
อ่า
อืม
จะเห็นสวพรรคเพื่อไทย
สวสีแดง
อ่าจะเห็นสวพรรคภูมิใจไทย
สวสีน้ำเงินอืม
อ่า จะเห็นสวพรรคพลังประชารัฐ
สวสีเขียวอืม
เออ จะเห็นสวพรรครวมไทยสร้างชาติและสวพรรคประชาธิปัตย์
เพราะฉะนั้นมันก็จะคล้ายๆสส
จะต่างอะไรกันแล้วก็จะมีสวบ้านใหญ่
ครับ
จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ผมเคยอยู่กับสวเลือกตั้งจังหวัดละคนรู้ได้เลยว่าอ้าวนี่สวนครปฐม
สายไหน
บ้านนั้น ชลบุรีนู่นนี่สุโขทัยรู้หมดเลย
อืม
เขามาจากสายไหนแล้วคุณถามว่าต่างกันยังไง
อืม
เขาจะมีความอิสระไหมเขาจะมีความเป็นกลางไหมที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนด สรุปแล้วมันไม่ได้มีความเป็นตัวเป็นตนแล้วไปไปมามาก็กลับไปอยู่ในกวนในค่ายของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
ครับ
สั่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะดูเป็นนักการเมือง
สรุปแล้วเขาบอกเฮ้ยถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งแบบนี้ไม่เอาเลิก
ครับ
แต่งตั้งคุณก็จะเห็น
อืม
เป็นสวที่มาจากการลากตั้ง ซ้ายหันขวาหันทหารเกณฑ์ปรสิตอะไรที่คุณด่ากันอยู่เขาก็บอกเฮ้ยไอ้ระบบแต่งตั้งนี่พวกมากลากไป
อืม อืม
พวกใครพวกมัน
อืม
ไม่ไม่ค่อยมีราคาอะไรอย่างเงี้ยทำตามสั่ง เป็นอาหารตามสั่ง
ครับ
เขาก็เลยบอกเฮ้ยอย่าเอาเลย ในที่สุดเขาก็เลยคิดนวัตกรรมว่าไม่ต้องให้มีการที่มาพูดพูดกันว่าสวชุดนี้ไม่เห็นการมีการยึดโยงกับประชาชนเขาไม่ได้ให้ยึดโยงกับประชาชน เขาให้ยึดโยงกับกลุ่มอาชีพ
อืม
ยี่สิบกลุ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นใครมีอาชีพอะไรก็ลงกันเข้ามาลงกันเข้ามาคือผมพูดง่ายๆว่าไอ้ระบบนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นวิธีคิดใหม่ที่ไม่มีใดในโลกและไม่เคยมีในประเทศไทย
ครับ
เขาก็ลองเอามาดู ลองมาแต่ผมว่าอย่างน้อยสุดเขามองเห็นว่าดีกว่าเลือกตั้ง
อืม
ดีกว่าแต่งตั้ง
กว่าแต่งตั้ง
นะเขาจึงใช้ระบบแบบนี้
อืม
ก็ลองดูมาจากยี่สิบกลุ่มยี่สิบอาชีพลองกันดูแล้วเขาให้ แนะนำตัว ไอ้ระบบแนะนำตัวเนี่ยคุณตา สมัยที่มีการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ สสที่มาจากการเลือกตั้งเขาให้แนะนำตัวคือเขาไม่ได้ให้หาเสียงแนะนำตัวกับใครคุณรู้ไหมแนะนำตัวกับประชาชน
ครับ
ในกรุงเทพคุณจะเห็นป้ายเต็มไปหมดเลย แต่ไม่ได้ให้ลงไปหาเสียง
ไปรถแห่ไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้
ไปรถแห่ไม่ได้
ณตอนนั้นนะ
อ่า
อืม
แล้วจะ สรุปง่ายๆว่าให้แนะนำตัว
ครับ
กับประชาชนที่จะเลือกคราวนี้เหมือนกันเขาให้แนะนำตัวเหมือนกัน
อืม
แต่นะแนะนำตัวกับคนที่
กับเพื่อนร่วมอาชีพ
เพื่อนที่ร่วมอาชีพหรือต่างอาชีพกัน
ครับ ฮะ
เพราะนั้นผมจึงเห็นว่าไอ้ระบบแบบนี้ในที่สุดเราก็จะได้คนจากกลุ่มสาขาอาชีพยี่สิบกลุ่ม
อืม
กลุ่มละสิบคนสิบคนตามที่เขาต้องการจริง
ครับ
แต่ หลายคนบอกมีการจัดตั้งได้ไหมมีการวางแผนอย่างนู้นอย่างนี้ทุกอย่าง สามารถทำได้ แต่ผิดกฎหมายทั้งสิ้น มาไม่ว่าคุณจัดตั้งเอาคนไปลงและไปลงคะแนนให้คุณคุณจะเตรียมคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนบอกทั้งประเทศนี่คุณจัดตั้งได้ไหมถ้าคุณเตรียมคนได้เป็นแสนคนคุณก็จัดตั้งได้แต่ถ้าเขาจับได้ ก็ถูกไล่ออกถูกจับถูกดำเนินคดีไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมเห็นว่าระบบนี้มันมาแล้วและมันมีขึ้นแล้วอย่าติเรือทั้งโกน ควรให้มีการดำเนินการและกกต.ควรเป็นหัวหลัก ในการควบคุมกำกับดูแลให้มันเป็นไปตามกฎกติกาและระเบียบ
ครับ
ถ้าทำได้ผมเชื่อเหลือเกินว่าอย่างน้อยที่สุด ก็ยังดีกว่าระบบ แต่งตั้ง
ฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องใหม่ มันยังไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายจะออกมาแบบไหนแต่มีโอกาสที่จะดีกว่าในอดีต
ครับ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยสุดเขาต้องการลบข้อกล่าวหาในอดีต
ครับ
ส่วนมันจะดีหรือมันจะร้ายยังไงอ่ะคอยดูกันต่อไป
ฮะ
แต่ผมว่าดีกว่าแต่งตั้ง